เรามาดูฝอ vacation กันดีกว่าค่ะ ว่ามีทรงยังไงนะ คือฝอพวกเนี้ยเขาอยากได้ feel แฟน แต่เขาไม่ได้คิดจริงจัง แน่นอนเลยว่าไม่ได้คิดจริงจัง ก็คือลักษณะเขาจะเข้าเว็บไซต์หาคู่สักประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ก่อนที่จะบินมาไทยนะ เพื่อสร้างความสนิทคุ้นเคยเรียก girlfriend ให้สถานะกันมาพร้อมเลย พอมาถึงปุ๊บจะได้พร้อมเสิร์ฟนะทุกคน ลักษณะของเขาก็คือส่งคำจีบคำหวานเนี่ยแบบรัวๆรัวๆนะทำให้คุณตกหลุมรักให้ได้ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดี ฝรั่งเนี่ยจะมีความรู้ คุณสังเกตดูได้เลย เขาจะคุยดูมีหลักการจริงจังนะ แต่เขาจุดมุ่งหมายอะเรื่องนั้นละค่ะนะ ข้อต่อไปค่ะ การสร้างความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วเมื่อมาถึงไทยอ่าจัดการนัดหมายทันทีเมื่อมาถึงค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่พวกเขามาถึงประเทศไทยแล้ว พวกเขาจะพยายามนัดหมายและพบปะทันที โดยการจัดการโดยการนัดทานร้านอาหารที่หรูหรือทำกิจกรรมที่สนุกสนาน เช่นการไปเที่ยวทะเลทำกิจกรรมที่ผจญภัย ซึ่งทำให้สาวไทยรวยเขาเตรียมการมานะ ถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ไปดู The Secret พี่พิชชี่มีทำเป็นคอร์สสอนออนไลน์ไว้ให้คุณไปดูได้เลยนะ ข้อต่อไปค่ะ หลีกเลี่ยงการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตอ่าให้ key หลักนะ เอามาจากคอร์ส The Secret ก็คือ คุณสามารถที่จะถามเขาได้นะคะว่าเออคุณมีเป้าหมายยังไงในการหาคู่ คุณอยากได้แฟนเป็นเอเชียเหรอ หรืออะไรเงี้ย ถามใน feel เพื่อนนะ ไม่ใช่ถามใน feel ที่ว่าได้กันแล้วไปถามเขานะ คุณต้องตั้งคำถามก่อนที่คุณจะไปออกทริปออกเดทกับเขาเนี่ย แล้วคุณจะได้เตรียมใจรู้คร่าวๆอ่าแบบนี้แบบนี้ หลีกเลี่ยงการพูดถึงอนาคตค่ะ ฝรั่งที่ไม่จริงจังเนี่ย เขาจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงอนาคต เช่น การแต่งงาน การย้ายมาอยู่ด้วยกัน คืออย่างที่บอกว่าคุณถามเป้าหมายเขาเลยนะ ฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะไม่หาภาระใส่ตัวเอง ถ้าเขายังไม่มีเป้าหมายที่จะหาคู่จริงจัง เขาจะบอกเราเลยค่ะ เขาจะบอกเราเลย ส่วนใหญ่บอกเลย คือบอกแล้วจบอะ พวกเนี้ยเขาจะหาคนที่เขาเรียกว่าคิดเห็นตรงกันอะ มันก็จะไปได้สะดวกและไม่มีดราม่าทีหลัง เขาขี้เกียจแบบไม่สบายใจ หนึ่งพวกกะล่อนรู้มาก ก็คือให้คำสัญญาที่คลุมเครือค่ะ เอ่อเขาจะพูดในสิ่งที่ทำให้สาวไทยรู้สึกมีความหวัง เช่น ฉันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุ้นๆไหมคะ หรือเราจะมีอนาคตร่วมกัน แต่ไม่ได้ระบุเวลาที่แน่นอนหรือแผนที่ชัดเจนนะ คุ้นๆไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไปออกเดทนะคะ ถ้าฝอเขาหลีกเลี่ยงพูดถึงอนาคต ถ้าคุณสนุกกับการเดท เอาว่ามีคนพาเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยอ่ะแต่ให้คุณรู้ไว้ว่าเรื่องของอนาคตที่จริงจัง มันยังอีกไกล ถ้าจะเดทให้มีความสุข ก็เดทให้มีความสุขไปค่ะ อย่าไปจู้จี้ อย่าไปตื้อง้อขอขาย อย่าไปทำให้เขารู้สึกอึดอัดนะ ก็เที่ยวให้สนุกแล้วกัน ให้ความสำคัญกับช่วงเวลาชั่วคราวมากกว่าการสานสัมพันธ์กันค่ะ ก็คือพวกนี้เขาจะมีคำพูดหนึ่งนะทุกคนก็คือว่าเอ่อ live with the moment มีความสุขกับปัจจุบันดีกว่า อย่าไปพูดเลยเรื่องอะไรที่มันปวดหัว นี่เลย นี่เลย คุณไปดูใน The Secret Course นะ บอกคุณรายละเอียดทุกอย่างนะ ข้อต่อไปค่ะ เมื่อกลับไปแล้วเริ่มหายตัวหรือเงียบไปนะ หลายคนก็มาถามว่าทำไมฝอเงียบไป แต่เดี๋ยวสักพักเขาจะตอบกลับมาเขาแต่เดี๋ยวสักพักเขาจะติดต่อกลับมา เพราะเอ่อมันมองแบบนี้คือเมื่อผู้ชายเขาได้แล้วฮอร์โมนเขาถูกอ่า release ออกมาแล้วเนี่ยมันมันจะหายไปช่วงหนึ่งเมื่อเขากลับไปเขาจะเกิดช่วงสับสนที่ว่าจะเอายังไงดีวะจะคิดจริงจังดีไหมวะเขาจะเริ่มทบทวนแล้วค่ะว่าคุณสองคนอ่ะคุณอ่ะเข้ากับเขาได้ดีแค่ไหน และเป้าหมายในการมีคู่ของเขาว่ามันเป็นยังไง